จูน เพ็ญชุลีเบิกความต่อศาลฟ้องคู่กรณีมือที่ 3แล้วรอศาลพิพากษาตัดสินวันที่ 17 มกราคม 67 ยันทำเต็มที่และดีที่สุดแล้วขอบคุณกำลังใจจากทุกคนสำหรับจูน เพ็ญชุลีภรรยาสาวของหนุ่มกะลานักร้องชื่อดังได้ออกมาเผยความคืบหน้าขึ้นศาลฟ้องมือที่ 3และสืบพยานไปแล้วโดยจูน เพ็ญชุลีได้โพสต์ภาพพร้อมกับทนายพร้อมระบุข้อความว่าวันที่ 15 พฤศจิกายน 2023 แม่ขึ้นเบิกความเรียบร้อยแล้วได้ชื่อแจงข้อเท็จจริงตามพยานหลักฐานหมดแล้ว สบายใจแล้ว ตื่นเต้นตั้งแต่ตอนกล่าวคำสาบานต่อหน้าบัลลังก์ทำเต็มที่อย่างดีที่สุดแล้ว ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่ดุลยพินิจของศาลท่าน ขอบคุณทุกคนสำหรับกำลังใจกำลังสนับสนุนที่ส่งมานะคะ ใจฟูจริงๆค่ะ ในส่วนคดีก็สืบพยานเรียบร้อยแล้วรอฟังคำพิพากษาในวันที่ 17 มกราคม 2567 ในส่วนเรื่องครอบครัวก็ยังไม่ได้หย่านะคะ สามีก็มาหาลูกตามปกติและยังคงดูแลเรื่องต่างๆในครอบครัวเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับกำลังใจที่ส่งมานะคะ ซึ่งก็มีคนมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก